สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานรถกอล์ฟไฟฟ้ารุ่น SAGASONIC J S F แปด ค่ะ รุ่นนี้ปลดล็อกและสตาร์ทด้วยฟังก์ชัน กุญแจ คีย์การ์ด และรีโมทในตัวกุญแจ รุ่นนี้มีฟังก์ชันปุ่มควบคุม สอง แบบ ปุ่มแรกคือปุ่มเกียร์เดินหน้าและถอยหลัง D และ R และปุ่มที่ สอง คือปุ่มควบคุมความเร็ว L M H L คือความเร็วระดับต่ำ M คือความเร็วระดับกลาง และ H คือความเร็วระดับสูง คันควบคุมระบบไฟหรือด้านซ้ายของพวงมาลัย เปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำ สอง ระดับ เลี้ยวซ้ายปัดลง และเลี้ยวขวาปัดขึ้น พร้อมไฟสปอตไลท์บนหลังคา ที่ปัดน้ำฝน มีมือจับ safety เปิดพัดลมระบายอากาศ ใต้เบาะนั่งมีกล่องเก็บของทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โอ้ แข็งแรงมาก มี belt ด้วย และมีที่จับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สะดวกมาก ใช้ได้ทั้งชาร์จแบตและฟังเพลง
你走了，只留下我双眼的红，逼着自己早点睡，不能再做一个。
จึ้งมากบรรทุกได้ทั้งคนทั้งสัมภาระ บิดกุญแจ ปลดเบรกมือ เข้าเกียร์ และเหยียบคันเร่งได้เลย เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Real Life เข้าจุดจอดถึงที่หมาย ผ่อนคันเร่ง แตะเบรก ดึงเบรกมือ ปิดเครื่องได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการใช้งานเบื้องต้นของรถกอล์ฟไฟฟ้า Sagasonic นึกถึงรถกอล์ฟไฟฟ้าต้อง SAGASONIC J S F แปด คันนี้เลย